นี้กลับมาดูนะคะเรื่องของรถเมล์ไฟฟ้าที่จะมาแทนสาย 8 โดยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ประกาศปิดตำนานสาย 8 อย่างเป็นทางการไปแล้วเนี่ยนะคะพร้อมนำรถเมล์ไฟฟ้ามาวิ่งแทนแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นสาย 2 นะคะแล้วก็ขีดเลข 38 เริ่มให้บริการกันตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมนะคะแล้วก็จะเป็นไปตามแผนปฏิรูปรถโดยสารประจำทางที่จะทยอยเปลี่ยนรถเป็นรถโดยสารรูปแบบใหม่ครบทั้ง 77 เส้นทางภายในปีนี้ค่ะ เรื่องนี้นายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมก็คือพรุ่งนี้แล้วนะคะรถโดยสารปรับอากาศที่ใช้พลังงานสะอาดสาย 2-38 นั้นจะเริ่มวิ่งให้บริการแทนรถเมล์สาย 8 เดิมในเส้นทางแฮปปี้แลนด์ท่าเรือสะพานพุทธโดยมีบริษัทไทยสมายบัสนะคะหรือว่า TSB ได้รับสัมปทานเดินรถเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นรถเมล์ชานต่ำให้รถวีลแชร์เนี่ยเข้าไปได้ด้วยและนำระบบเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI มาใช้ในการควบคุมการเดินรถ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนค่าโดยสารเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ 15 บาทนะคะเริ่มต้นที่ 15 บาท 20 บาทไปจนถึง 25 บาทตามระยะทางค่ะ คุณศักดิ์สยามบอกว่าปัจจุบันนี้นะคะกรมการขนส่งทางบกได้คัดเลือกผู้ประกอบการขนส่งตามแผนปฏิรูปรถโดยสารประจำทางซึ่งผู้ประกอบการจะทยอยนำรถใหม่มาให้บริการโดยในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเริ่ม 5 เส้นทางนะคะก็คือสาย 8 แฮปปี้แลนด์ท่าเรือสะพานพุทธสาย 1 พระราม 3 ท่าเตียนสาย 82 ท่าน้ำพระประแดงบางลำพูสาย 34 นะคะบางเขนถนนพหลโยธินหัวลำโพงและสาย 17 พระประแดงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจากนั้นในเดือนกันยายนจนถึงปลายปี 2565 ก็จะนำรถใหม่มาให้บริการในเส้นทางต่างๆให้ครบทั้ง 77 เส้นทางจำนวน 972 คันนอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการขนส่งที่ได้รับใบอนุญาตไปก่อนหน้านี้ 278 คันรวมจำนวนรถโดยสาร EV รูปแบบใหม่ที่จะนำมาให้บริการประชาชนทั้งสิ้น 1,250 คัน นายศักดิ์สยามบอกด้วยนะคะว่าได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกเจรจากับผู้ประกอบการพิจารณาลดค่าโดยสารให้ผู้มีรายได้น้อยซึ่งล่าสุดทางเอกชนให้ความร่วมมือจัดเก็บค่าโดยสาร 10 บาทตลอดสายเป็นเวลา 3 เดือนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยค่ะ